Beep beep.
Chicken, chicken.
นั่งชมคลิปย้อนหลัง ได้ไปเที่ยวแคนาดา ต้นไม้เมฆขาว สวยท้องฟ้าสีคราม พอลูกปั่นจักรยาน เที่ยวชมรอบรอบแคมป์ นั่งล้อมกองไฟ ย่างมัชเมลโล่ นั่งล้อมกองไฟ คุยประสบการณ์ นั่งล้อมกองไฟ กระชับสายสัมพันธ์ พี่นวดพี่เขางามพาครอบครัวตั้งแคมป์ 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 ลูกชายสิบเอ็ดขวบ ออกแบบโลโก้
ก็ขึ้นเรือมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรือข้ามฟากนะคะ Now we we in the ferry and we are leaving. We heading to um, another side of the island and um, ตอนนี้เราอยู่ที่เรือแล้วนะคะ เรือข้ามฟากเรือเฟอร์รี่ แล้วก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของของภูเขานะคะ Now uh, we are in the ferry and we are crossing to another side of the the mountain of the lake.
So this side of the lake called Upper Arrow Lake, and uh, we're gonna cross to um I don't know what they call, but we are heading to like a Nakusp, Nakusp, Nelson, Kaslo, kind of like those area in B C. อ่าไม่จำชื่อทะเลฟากไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นทะเลสาบนะคะจำชื่อฟากหนึ่งไม่ได้ แต่ว่าเราจะข้ามทะเลไปฟากนั้นนะคะ วันนี้จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึง แต่ว่าฝนไม่ตก See like a beautiful lake and mountain. Today is a, a little bit cloudy and a little bit of sun, mixed sun and cloud. So um hopefully it's not no rain tonight, and so far it's beautiful weather, and um yeah, we just like to come here. It's so beautiful. น้ำใสเลยนะคะ It's a kind of like beautiful lake. We we having a great time here and uh, we really enjoy our vacation. ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบนะคะ มาเที่ยวกับพวกเรามา คือจริงๆต้องการที่จะทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อว่าทางญาติพ่อแม่พี่น้องจะได้ดูกับเราใช่ไหมคะ แต่ คือเราก็อยากเป็นยูทูบเบอร์อยากจะเปิดสร้างรายได้ อยากทำนู่นอยากทำนี่ ก็เลยแบบคือเอามามาทำจริงจังเกี่ยวกับอ่า เหมือนอยากจะเป็นยูทูบเบอร์จริงจัง แต่การเริ่มต้นก็คืออยากจะเอาไปโชว์ทางบ้าน โชว์ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่ Canada เนี่ย มันมีอะไรบ้างหรือหรือว่ามีอะไรที่แตกต่างจากที่เมืองไทยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ย พอเอ่อทำไปทำมามันก็สนุกแล้วก็เฮ้ย ถ้าเกิดเปิดสร้างรายได้ได้มันก็ดีใช่ไหม มันก็แบบ คือเงินน่ะเนาะ <laughs> เงินมันก็ดีทุกอย่าง แล้วก็เลยคิดว่าเออเราจะทำให้มันเต็มที่แล้วก็จะต้องผ่านไปให้ได้ แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆผ่านไปด้วยกัน อย่า um to become YouTuber, it just uh for me, I sharing my experience, sharing my um my life in Canada, and uh, want to share everything with you guys. So I hope you guys enjoy all the video I post, and uh, if you like, please leave any comments so I can Uh, improve myself to to make a better video in the future. ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนคิดว่า เอ้ยอืมวิดีโอมันยังไม่ มันยังไม่โอเคนะ อะไรอย่างเงี้ย อยากจะให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตรงไหนเนี่ยก็ฝากข้อความไว้นะคะ ยินดีรับฟังทุกๆข้อความนะคะ
I'm driving. I'm driving off a boat.
ตอนนี้ก็ขับรถออกจากเรือนะคะ
I'm driving off a boat.
Now we leaving the ferry.
Thank you. You too.
It's about um, ten minute ride, hey? fifteen minute ride.
I didn't time it.
I time it. ประมาณ สิบ สิบห้า นาทีเนี่ยค่ะ จากฟากหนึ่งมาฟากหนึ่ง
Fart Lloyd.
ฟาก ฟาก is mean like uh, from the other side to this side it take about fifteen minutes.
Fart Lloyd.
ดูนะคะ บรรยากาศ ข้างๆถนนนะคะ
Ooh, look at the logging here.
This look at the beautiful lake and they have some logging there. ดูข้างๆนะคะ เขาก็จะมีแบบพวกตัดไม้หลังจากที่ข้ามเฟอร์รี่มาสักพักนะคะ ก็จุดนี้จะเป็นจุดพักรถนะคะ ก็จะจุดจอดตรงนี้เพื่อจะหาอะไรทานเล็กน้อยนะคะ After we caught the ferry and uh, we found a rest stop here and then we gonna stop to have some a snack here. So It's kind of like beautiful rest stop. They have like a water mountain, a water mountain. It's kind of like a nice rest stop because they have the uh, waterfall. ก็เป็นจุดพักรถแล้วก็มีปิกนิกให้นั่งทานขนมทานอาหารนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตกนะคะ น้ำตกให้นั่งชมบรรยากาศร่มรื่นนะคะ วันนี้ก็ไม่ทำอะไรมากส่วนมากจะเดินทางแล้วก็อ่าพักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเดินทางกันต่อไลออนก็ปีนขึ้นไปบนเขานะคะ My son, he just uh, have a little hike up to the hill there. You can coming down now, honey. นะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ มีที่ให้ปีนเขาเล่นแล้วก็มีน้ำตกนะคะ We just hike up there and we kind of like uh, watching the waterfall here. Bear, bear.
Black bear.
อ่าหมีนะคะหมีหมี Put the window up, Dad. He might jump to us. Put your window up, please. หมีนะคะ อันนี้เจอหมีข้างทางนะคะ Is a bear.
Black bear.
Black bear. เจอหมีข้างทางนะคะเพื่อนๆ ว้าว
Where is he? Oh, there he is.
ว้า ว
Going off into the forest. Mister Black Bear.
It's a black bear นะคะ
Hello, Mister Black Bear. There he goes.
โอ้ย pee
See as he walked up there?
เยี่ยวด้วย
Crazy.
อันนี้ก็จะเป็นจุดพักรถอีกที่หนึ่งนะคะ Here is another rest stop because this road is go along parallel with the lake. เพราะว่าถนนเส้นนี้นะคะ จะเลียบไปตามทะเลสาบนะคะ แล้วก็จุดพักรถก็จะจะเป็นทะเลสาบนะคะ ก็เลยออยากจะให้ดูรอบๆบริเวณรอบๆทะเลสาบนะคะ So um yeah, it's sunny and beautiful, so I want to kind of show you guys the spot that we got here. มีดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกไม้ข้างทางนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพวกเเขาเรียกอะไรอะพวกวัชพืชนะคะ แต่ดอกไม้ช่างสวยเหลือเกิน um, I see all these beautiful wildflower, but I thought um, it's also a weed, but I still like them. They're so beautiful.
นั่งชมคลิปย้อนหลัง ได้ไปเที่ยวแคนาดา ต้นไม้เมฆขาว สวยท้องฟ้าสีคราม พอลูกปั่นจักรยาน เที่ยวชมรอบรอบแคมป์ นั่งล้อมกองไฟ ย่างมัชเมลโล่
ตอนนี้ก็มาถึงที่ campsite ของ Nakusp นะคะ uh, now we arriving the campground of Nakusp.
It says, uh,
เดี๋ยวจะเข้าไปเช็คนะคะว่ามันจะอย่างไรอะไรอย่างไรนะคะ We are going to check it out what
Bears in area, keep garbage secured.
what do they um have here?
Bears.
They said um, bear in area. เขาบอกว่ามีมีหมีนะคะ I believe that because we just saw bear not too long ago.
We did.
เราก็เชื่อนะคะว่ามีหมี
Mind your shot.
นั่งชมคลิปย้อนหลัง ได้ไปเที่ยว Canada ต้นไม้เมฆขาว สวยท้องฟ้าสีคราม พอลูกปั่นจักรยาน เที่ยวชมรอบรอบแคมป์ นั่งล้อมกองไฟ ย่างมัชเมลโล่ นั่งล้อมกองไฟ คุยประสบการณ์ นั่งล้อมกองไฟ กระชับ สายสัมพันธ์ พี่นวดพี่เขา งามพาครอบครัวตั้งแคมป์ พี่นวดพี่เขา งามพา ครอบครัวตั้งแคมป์ พี่นวดพี่เขา งามพา ครอบครัวตั้งแคมป์ ลูกชายสิบเอ็ดขวบ ออกแบบโลโก้
Beep beep. Chicken, chicken.